ดำซึ่งนายอ่อนเป็นคนขับนำขบวนเสี่ยแป้งแล้วพาหลบหนีไป
กำดุ้ง
มาจนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่ 10 แล้วนะคะสำหรับการหลบหนีของเสี่ยแป้ง ซึ่งล่าสุดทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
เก่งค่ะ
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายสหการเพชรนรินทร์ค่ะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า เรื่องของการตั้งกรรมการสอบ4ผู้คุมของเสี่ยแป้ง
Good job.
จากเดิมที่จะมีการสรุปรายงานผลการตรวจสอบให้แล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่เอกสารการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นมีจำนวนเยอะมาก
อี
และมีหลายส่วนหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องจึงยังไม่เสร็จ
เอาใหม่เอาใหม่ ผิดมันคือข้างล่างแล้วกูยังไม่ได้ชี้
โอเคค่ะครู
ถ้ากูชี้แล้วนักเรียนต้องต่อ
โอเคค่ะ
นิ้วก้อยสิ นิ้วก้อยแล้ว เดี๋ยวสีแดง อีแล้ว
คุณครูอย่าดุสิคะ คุณครูอย่าใจร้าย
ดูครูไล่มาอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง
โอเคค่ะ
สองครั้งสองครั้ง
คลิปนี้เดี๋ยวมาม่าจะส่งให้คุณครู
เอาเท่าไหร่ลูกเอาเท่าสองเอาเท่าสองเอาเท่าห้าเหรอ
ไม่ก็ได้สองอันก็ได้สองครั้ง
โอเคคลิปนี้ตั้งใจนะคะ
ก็สองครั้ง
คุณหมาม่าจะส่งให้คุณครูนะคะ
ถ้าเริ่มห้าครั้งทำได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่
โอ้ย
มันก็เล่นง่าย อันนี้ก่อน เห็นแล้วค่ะยังไม่ ให้ได้บ้าง